คุโรมิฉันต้องการความช่วยเหลือด่วนเลยล่ะ พวกเราจะต้องช่วยใครกันนะ ช่วยด้วย
ใครก็ได้ช่วยที
นั่นไง ไม่ต้องห่วงนะจ๊ะ เดี๋ยวฉันจะช่วยเธอเอง ทำตัวดีๆหน่อยได้ไหมเนี่ย เฮ้ยแล้วเธอจะต้องเสียใจ งั้นพวกเรากลับบ้านกันดีกว่าว้าวนี่บ้านของพวกเรางั้นเหรอ
ว้าวนี่มันบ้านของพวกเรางั้นเหรอ
เดี๋ยวฉันจะช่วยสร้างบ้านที่เจ๋งที่สุดให้เธอเอง ต้องเป็นฉันตั้งหากแล้ว
ฉันอยากจะช่วยคุโรมิมากเลย
งั้นฉันขอเฮลโลคิตตี้ก็แล้วกัน งั้นก็ได้ บ้านของฉันเนี่ยจะต้องเจ๋งกว่าแน่นอน ว้าวนี่มันกล่องอะไรกันน่ะ นี่มันพื้นที่ก่อสร้างงั้นเหรอ พวกเราจะต้องลองใช้ AI หน่อยแล้ว
โอ้ว้าวเจ๋งไปเลยล่ะนี่มันเร็วมากเลยนะว้าว
นี่แหละกุญแจสำคัญของพวกเรา เธอสร้างบ้านเป็นไหมเนี่ย ฉันสร้างเก่งมากเลยล่ะ นี่มันอบอุ่นแถมยังกว้างมากเลยด้วย ตอนนี้พวกเราจะต้องมาทำปราสาทกันหน่อยแล้ว ปราสาทงั้นเหรอ งั้นพวกเรามาทำหลังคากันก่อนดีกว่า มาเล่นเกมกันหน่อยดีกว่านะ
ฉันชอบเล่นเกมมากเลยล่ะ
ขั้นแรกพวกเราจะต้องมาตัดมันกันก่อน นี่แหละผู้ชนะของพวกเรา
เย้ฉันชนะแล้วล่ะ
ผู้ชนะเอาไปได้เลยนะ ฉันชอบมันมากเลยล่ะ นี่มันน่ารักมากเลย ฉันอยากให้มันอยู่ทุกที่เลยล่ะ จริงด้วย เธอทำอะไรของเธอเนี่ย รอแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ เย้ มัน work ด้วยอ่ะ นี่มันก็ใหญ่เหมือนกันนะ มันยังไม่เสร็จหรอกนะจ๊ะ สวยมากเลยอ่ะ อิ๋วนี่มันเชยมากเลย มันคงจะตัดไม่ได้หรอกนะ พวกเราจะต้องมาทำมันให้น่ารักขึ้นหน่อยแล้วล่ะ แถวนี้มันจะต้องมีอะไรด้วยนะ อิ๋วแย่สุดๆเลยล่ะ ชอบมันมากเลย นี่มันจะต้องมีประโยชน์มากแน่นอน นั่นมันค้อนงั้นเหรอ ไม่เห็นจะมีอะไรเลยล่ะ
คุโรมินี่คือดาวของคิตตี้นะเอาไปได้เลยนะจ๊ะ แล้วพวกเราจะทำยังไงกับดาวดวงนี้ดีอะ
โอ้ฉันต้องการความช่วยเหลือด่วนเลย ตัดได้เลยนะ เยี่ยมไปเลยล่ะ
ลืมอะไรไปหรือเปล่าเนี่ย
จริงด้วยอ่ะ
Hmm.
หลังคาของพวกเราจะต้องดูดีมากแน่นอน นี่มันจะต้องคุ้มค่ามากแน่เลย 1 2 เธอน่าจะต้องใช้นี่นะ เธอนี่ฉลาดสุดๆเลยล่ะ เดี๋ยวพวกเราจะต้องมายึดมันกันหน่อยแล้ว แบบนี้แหละ perfect เลย โอ้เร็วเข้า
นี่มันน่าเบื่อมากเลยไปกันดีกว่านะ
งั้นก็ได้เร็วเข้า พวกเราไปกันดีกว่านะ ฉันจะต้องไปปลูกมันที่ไหนดีเนี่ย ไปจัดการมันได้เลย เดี๋ยวฉันมานะจ๊ะ
สุดท้ายพวกเราก็ได้เล่นสักที
เฮ้ยดูนี่สิ บอกแล้วว่าพวกเราจะต้องได้เจอกันอีก
ไม่ต้องมายุ่งกับพวกเราเลยนะ
ออกไปเดี๋ยวนี้เลย เจ้าแมวน้อย
หนีแล้ว
จับได้แล้วล่ะ พวกเราอยากกลับบ้านมากเลยอะ
พวกเราอยากกลับบ้านมากเลยอะ
ทุกคนคะอย่าลืมมากดไลค์ให้กันด้วยนะพวกเราจะได้ไปช่วยน้องแมวกันไงมาเล่นกันหน่อยดีกว่าทุกคนคะเร็วๆหน่อยนะ อุ๊ยตายแล้วฉันจะต้องล้มแน่เลยอะ ขอบคุณมากเลยนะคะทุกคน ไม่ต้องห่วงนะทุกอย่างมันจะต้องเรียบร้อยแน่นอน
ฉันกลัวมากเลยฉันจะนอนในความมืดแบบนี้ได้ยังไงกันเล่า
พวกเราจะต้องมาจัดการเรื่องนี้กันหน่อยแล้ว งั้นไปหาของเล่นกันดีกว่านะ
ของเต็มไปหมดเลยอะแบบนี้ฉันจะจมไหมเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวก่อนนะนี่มันอะไรกันเนี่ย ขยะงั้นเหรอนี่มันก็ผ่านคริสต์มาสมานานแล้วนะ
ท่าทางจะเปื้อนแล้วอะ
Oh.
ฉันจัดการเรื่องนี้ได้อยู่แล้ว
สัตว์เลี้ยงเขาไม่ชอบน้ำแบบนี้หรอกนะ
ไม่ต้องห่วงนะจ๊ะ พวกเราจะต้องมาทำงานศิลปะกันหน่อยแล้ว วอลล่า
นี่มันดูดีมีสไตล์มากเลยใช่ไหม เยี่ยมไปเลย
อิ๋วนี่มันขยะงั้นเหรอ อะไรกันเนี่ย ฮะ นี่มันโคมไฟต่างหากแล้ว โอ้ย จริงๆแล้ว มีใครเห็นกล่องของฉันบ้างไหมอะฉันไม่เห็นหรอกนะ ขอบคุณมากเลยท่าทางจะเจอแล้วล่ะ มันมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงกันเนี่ย ใครจะไปสนล่ะนะ มาดูกันเลยดีกว่า ปลอดภัยไว้ก่อนนะจ๊ะ นี่มันเจ๋งมากเลยล่ะ พวกเรามาลองกันหน่อยดีไหม คราวหลังดีกว่านะ เดี๋ยวพวกเราจะต้องมาใช้กล่องนี้กันแล้วล่ะ มาตัดมันกันได้เลย ไม่ต้องตัดอะไรทั้งนั้นแหละ ว้าว ฉันจะวาดอะไรดีนะ ฉันว่าฉันรู้แล้วล่ะ ฉันก็เหมือนกัน มาเริ่มกันเลย
Hmm.
พวกเราต้องการมันมากเลยนะ นี่มันจะต้องมีประโยชน์มากแน่เลย ตอนนี้มันเปลี่ยนไปเยอะเลยล่ะ บ้านของเธอนี่เจ๋งที่สุดเลยนะ อ้าว น่ารักมากเลยล่ะ ไม่ใช่อันนี้หรอกนะ
โทษทีนะจ๊ะ
ลองนี่ดูหน่อยดีกว่า พวกเรายังไม่มีห้องน้ำเลยนะ มาจัดการมันกันได้เลย
ใช่แล้วล่ะ
ไม่เป็นไรหรอกนะ นี่มันจะต้องเป็นผ้าม่านได้แน่นอน จริงด้วยอะ มาติดตั้งมันกันเลย นี่มันเป็นริบบิ้นที่สวยมากเลยอะ นี่คิตตี้ โอ้นี่แหละริบบิ้นของพวกเรา เหนียวหนึบเลยล่ะ นี่มันคงจะเปลี่ยนไปเยอะเลย มันจะต้องมีรูแบบนี้ด้วย มาช่วยกันหน่อยได้ไหมอะ
งั้นก็ได้
ว้าวนี่มันก็เร็วเหมือนกันนะ มันดูดีมีสไตล์มากเลยล่ะ พวกเราเป็นทีมที่ดีมากเลยนะ อุ๊ยตายแล้ว ริบบิ้นไปไหนแล้วเนี่ย มีใครเห็นริบบิ้นบ้างไหมอะบอกกันมาได้ในคอมเมนต์ข้างล่างนะ ของเล่นงั้นเหรอ เต็มที่ไปเลยนะจ๊ะ นี่มันสนุกมากเลยอะ มันเหมือนกับการทำอาหารเลยล่ะ ไปเตรียมมันมาได้เลย แล้วก็แปะมันลงไปได้เลยนะ นี่มันง่ายกว่าที่ฉันคิดไว้เยอะเลยล่ะ น้องแมวของเธอคิดว่าเสื้อของฉันเป็นไหมพรมน่ะ นี่มันดูดีขึ้นเยอะเลยล่ะ เฮลโลคิตตี้ โอ้นุ่มมากเลยล่ะ เฮ้ย
เจ๋งไปเลย
ฉันจะต้องไปช้อปปิ้งหน่อยแล้ว ฉันหิวมากเลยล่ะ ฉันก็อยากกินขนมเหมือนกันนะ ถึงบ้านแล้วล่ะ ว้าว เธอนี่จริงๆเลยนะ แบบนี้แหละ perfect เลย พวกเราจะต้องมาจัดการมันกันหน่อยแล้ว เลือกได้เลยนะ เลือกดีๆมากเลยล่ะ นี่มันเหมือนกับขนมเลยนะ นี่มันอร่อยมากเลยล่ะ ถึงเวลามา makeover กันแล้ว คุโรมิ ถ้าฉันไม่มีเธอฉันจะทำยังไงกันเนี่ย
Hmm.
ฉันขออะไรกินหน่อยได้ไหมอ่ะ
นี่ของฉันนะ
งั้นพวกเรามาตกแต่งชามกันหน่อยดีไหม
Hmm.
จริงด้วย มาเริ่มกันเลยดีกว่า
นี่มันดูดีมากเลย ฉันก็อยากเล่นเหมือนกันนะ
เดี๋ยวฉันจะทำของเล่นให้นายเองนะจ๊ะ ไม่เห็นจะมีอะไรเลยล่ะ
Mm-hmm.
นี่เธอทำอะไรของเธอเนี่ย
พร้อมสำหรับเกมของพวกเราหรือยังจ๊ะ รับให้ดีนะ
เดี๋ยวฉันจะจัดการให้เอง
ช่วยด้วย เธอได้ยินเสียงนั้นไหมอะท่าทางจะมีคนต้องการความช่วยเหลือน่ะ
ทำไมฉันถึงถูกทิ้งไว้ที่นี่กันนะเดี๋ยวต้องมีคนมาช่วยฉันแน่ๆเลย เฮ้ดูนี่สิ ฉันมีไอเดียดีๆแล้ว นี่พวกเขาไม่ได้ตั้งใจใช่ไหมอ่ะ ฉันกลัวมากเลย เฮ้ดูฝีมือของฉันสิ โอ้ นายนี่เป็นนักเตะมือโปรเลยนะไม่นะแล้วฉันจะอยู่ที่ไหนกันเนี่ย เดี๋ยวเรากลับมานะ
เป็นอะไรหรือเปล่าอะ
อย่ามายุ่งกับฉันนะเธอก็เหมือนกับคนอื่นๆนั่นแหละ
โอ้โหฉันจะทำให้เธอเชื่อใจคนอย่างฉันเอง ฉันสัญญา ยินดีต้อนรับสู่บ้านใหม่นะจ๊ะ
บรรยากาศมันก็แปลกๆอยู่ฮะ
มีของเล่นสนุกสนุกเพียบเลยนะ
ฉันจะเอามันไปทำไมกันเล่าฉันไม่มีบ้านเลยด้วยซ้ำอ่ะ
เออจริงด้วย บ้านงั้นเหรอ ดูสิ มันสวยใช่ไหมล่ะ อุ๊ยตายแล้วเธอทำอะไรนะ
เล่นไงทำไมหรอมีปัญหาหรือไงอ่ะ
เธอก็มีรสนิยมเหมือนกันนะเนี่ย ฉันจะทำอุ้งเท้าแบบนี้ให้เธอเอง รอก่อนนะ ฉันทำได้อยู่แล้วล่ะ
โอเคไหมเนี่ย
ได้เวลางัดท่าไม้ตายออกมาแล้ว
เท่าที่ดูมันไม่น่าจะนุ่มเท่าไหร่อ่ะ
เดี๋ยวฉันจะทำให้นุ่มขึ้นเอง
เออจริงด้วยอ่ะ
เสร็จไปหนึ่งอย่างแล้วล่ะ เราเก็บของของเธอไว้ตรงนี้ก็แล้วกันนะ
ปัญหาคือฉันยังไม่มีของให้เก็บเลยอ่ะฉันขออยู่ในบ้านเงียบๆดีกว่า
ห้ามพาอุ้งเท้าสกปรกสกปรกแบบนี้เข้าบ้านด้วยนะจ๊ะ
เฮ้ยมันไม่ใช่ความผิดของฉันหรอกนะ
วันนี้พวกเราจะต้องมาเสริมสวยกันนะ ฉันว่ามันดูดีกว่าเดิมเยอะเลยล่ะ
นี่ฉันเป็นน้องแมวสายแบ๊วหรือเปล่าเนี่ย
แล้วไงล่ะ
ฉันอยากได้แบบอื่นมากกว่า
ดูสิน่ารักมากเลยนะ
ฉันว่าไม่จริงหรอกนะ
Hmm.
มันต้อง work แน่นอน ว่าไงล่ะจ๊ะ
ก็โอเคอยู่นะ
เยี่ยมเลยฉันเริ่มเก่งแล้วล่ะ
ตอนนี้ฉันเข้าไปในบ้านได้หรือยังอ่ะ
ได้เลยเดี๋ยวฉันจะเติมของให้เอง
มันมืดแล้วก็น่ากลัวมากเลย
รอแป๊บหนึ่งนะ เราจะทำให้บ้านนี้เป็นที่ที่สว่างที่สุดเลยล่ะ ดูแปลกๆอยู่นะท่าทางมันจะพันกันแล้วล่ะ
ถือไว้ก่อนนะจ๊ะ
ขอบคุณนะ
มันสว่างจนแสบตาเลยอ่ะฉันชินกับที่มืดๆมากกว่าแน่
ความสว่างมันก็เจ๋งดีนะ ฉันเริ่มทนไม่ไหวแล้วล่ะ ใครมากดกิ่งกันนะ
พิซซ่าน้องแมวมาแล้วจ้า
โอ้แมงมุมงั้นเหรอ
ไม่นะ
ขอโทษทีนะฉันไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะ
<laughs> จะพูดขี้แพ้
ไม่ต้องกลัวนะฉันอยู่ตรงนี้เสมอเลยล่ะ
ฉันเริ่มจะชินแล้วล่ะ
เราต้องติดไฟเพิ่มหน่อยแล้ว
ดูสิว่าฉันไปเจออะไรมา
เธอจะบอกว่าฉันซกมกงั้นเหรอ
เปล่าสักหน่อยฉันแค่คิดว่าเราควรทำโคมไฟกันแน่
ใช่เลย แต่ว่าฉันทำไม่เป็นนะสิ
Hmm.
ฉันสอนให้ได้นะ
เริ่มตรงไหนก่อนดีอะ
ตัดได้เลย
ลงมือเลยดีกว่า
นี่มันแค่เริ่มต้นเท่านั้นนะตอนนี้ต้องมาวาดรูปกันด้วย
ว่าไงจ๊ะ
ตอนนี้ก็ลงสีได้เลยฉันขอพักแป๊บหนึ่งนะ
ทำไงดีอะฉันยังไม่มีสีเลยล่ะ จริงด้วยอะ
เธอทำอะไรแน่
หาทางแก้ปัญหาไง เห็นไหม เราเป็นทีมที่เจ๋งมากเลย ฉันเหนื่อยจะแย่แล้วเนี่ย
ฉันก็เหมือนกันแถมมันยังแข็งมากเลยอ่ะ
ได้เวลาแล้ว หวังว่าเธอจะสบายขึ้นนะ
มันเล็กไปหน่อยปะเนี่ยแต่ฉันทนได้อยู่แล้วล่ะ
เดี๋ยวฉันทำเตียงให้เธอเองนะ ฉันอยากให้มันเป็นของขวัญเธอน่ะ
นี่อะไรอ่ะ ดูน่ากินจังเลย
Hmm.
ฉันรู้วิธีทำเตียงดีๆแล้ว
ถ้าถามฉัน ฉันว่ามันน่าจะมีวิธีที่ดีกว่านี้นะ
ฉันเป็นเชฟที่เก่งมากเลย แต่เธอก็ช่วยได้เยอะเลยล่ะ ตัดเลย
โอ้โหเธอไม่เคยทำพิซซ่าเลยใช่ไหม
เราควรเลิกเล่นมุกกันได้แล้วนะ ใส่แยมลงไปได้เลย เธอทำได้ดีมากเลยล่ะ ทำให้นุ่มขึ้นหน่อยดีกว่า จากนั้นก็ใส่กาวไป3ช้อน
กลิ่นมันก็แปลกๆอยู่ฮะ
มันแก้ไขได้อยู่แล้วล่ะ เสร็จเรียบร้อย
อ๋อกลิ่นหอมเหมือนดอกไม้เลยอ่ะ
ว้าว ตอนนี้ก็มีหัวใจเพิ่มมาตั้ง3ดวงแล้วนะ ฉันเบื่อสุดๆเลยล่ะ
Hmm.
ไปเดินเล่นกันไหม
โอเคตอนนี้ฉันอยู่กับเธอฉันรู้สึกปลอดภัยมากเลย
ดอกไม้แบบนี้ก็สวยดีนะ
ว้าวลูกบอลงั้นเหรออุ๊ยตายแล้วอย่าให้เป็นพวกนั้นเลยนะ มาเล่นกับพวกเราดีกว่านะจ๊ะฉันกลัวลูกบอลมากเลย
โอ้พระเจ้าไม่เอาแบบนี้นะ ทุกคนอย่าลืมมากดไลค์ให้กันด้วยนะ ลูกบอลมันจะได้ไม่โดนเขาไง
ไม่ต้องเจ็บแน่ๆเลยอ่ะ
ไปให้พ้นเลยนะ เป็นอะไรหรือเปล่า
ขอบคุณนะทุกคนพวกเธอช่วยฉันไว้เลยล่ะ
ฉันตกใจสุดๆเลย งั้นกลับบ้านกันเถอะ ดูดอกไม้นั่นสิ
ฉันอยากขุดดินเล่นจังเลย
ฉันมีไอเดียดีกว่านั้นเยอะเลยล่ะ
Hmm.
โอ้แบบนี้แหละ ใช่เลย
เธอกำลังทำอะไรอยู่นะ
เราจะต้องมาทำต้นไม้กันด้วยนะ แค่นี้ฐานของพวกเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว
เธอนี่แม่นจริงๆเลย
งั้นพวกเรามาทำที่รับเล็บกันไหม
ฉันว่าก็ดีอยู่นะไม่มีใครเคยทำอะไรแบบนี้ฉันเลยอ่ะ
เธอน่ารักที่สุดเลย แบบนี้มันจะต้องง่ายขึ้นแน่นอน
เอ่ม
Hmm.
ฉันไม่คิดเลยว่ามันจะใช้ได้จริงๆนะ ตอนนี้ก็ถึงส่วนที่สำคัญที่สุดแล้ว นี่มันจะต้องสวยมากแน่นอน
ฉันก็โอเคกับที่มันเป็นอยู่นะ
Mm-hmm.
เอาหน้า
ดอกไม้ไม่ได้ร่วงออกมาจากกระดาษหรอกนะ
Wow.
โอ้โห แบบนี้ก็ได้เหรอ
เธอชอบไหมอะ
สุดยอดเลย นี่มันทำให้ฉันสูงกว่าน้องแมวตัวอื่นเยอะเลยละเนี่ย
นั่นก็จริง การรับเล็บแบบนี้มันดูธรรมดามากเลยล่ะ
ฉันยังไม่ได้พูดอะไรเลยนะ
เราต้องมีของเล่นกันด้วยนะจ๊ะ นี่แหละของของพวกเรา
เจ้าแมวตัวสาวนายไม่มีวันได้ของเล่นหรอกนะ อุ๊ปส์อย่าให้หลุดไปได้ล่ะ
เข้ามาสิ
ฉันหวังว่าฉันจะได้ทิปเยอะๆนะ
เดี๋ยวไปหยิบเงินให้นะจ๊ะ
เขาทำให้ฉันกลัวมากเลย ฉันไม่ใช่คนรักแมวหรอกนะ
นี่เงินของคุณนะคะ
หวังว่าของเล่นจะถูกใจนะจ๊ะ
อุ๊ยตายแล้ว ของเล่นมันพังหมดเลยล่ะ ทุกคนเห็นไหมว่าใครทำของเล่นพังน่ะ บอกกันมาได้ในคอมเมนต์ข้างล่าง
ไม่เป็นไรหรอกนะ เราทำของเล่นใหม่ก็ได้
ยังมีบางชิ้นที่ใช้ได้อยู่นะ โอเค งั้นมาเริ่มกันเลยดีกว่า ฉันว่าแบบนี้การรับเล็บของเธอจะต้องสนุกมากแน่นอน
นี่เป็นส่วนที่ฉันชอบที่สุดเลยล่ะ
มาทำปอมๆจากอันนี้กันเถอะ บิดตรงนี้ ตัดตรงนั้นแล้วก็ เสร็จแล้ว
เจ๋งไปเลยอ่ะแต่ฉันชอบอะไรเรียบๆมากกว่าน่ะ
ฉันว่าเธอจะต้องชอบอันนี้แน่ๆเลย ใช้เศษไหมพรมพวกนี้ได้เลยนะ ตอนนี้ก็แค่ยึดมันให้แน่น เสร็จแล้ว ปลาตัวนี้เป็นของเล่นใหม่ของเธอนะจ๊ะ
เธอใจดีจังเลย
โอ้เกือบเสร็จแล้วล่ะ เธอต้องไปกินข้าวแล้วนะ
ใช่ฉันหิวมากเลยอ่ะ
Hmm.
ใช้ที่รับเล็บให้เป็นประโยชน์หน่อยดีกว่านะ เอ้าไม่ค่อยดีเลยล่ะ ฉันมีไอเดียดีๆแล้วล่ะ อันนี้จะเป็นฐานของชามอาหารของพวกเรา
เราต้องเจาะรูสำหรับชามด้วยนะ
ว้าว เธอแข็งแรงมากเลย
กลิ่นหอมมากเลยอ่ะ
ฉันใช้หมากฝรั่งสุดโปรดของฉันน่ะ
สตรอเบอรี่นี่ดูสวยมากเลย
ใช่เลยล่ะ ติดมันเข้าไปเลยนะ เสร็จเรียบร้อย ถึงเวลากินข้าวกันแล้ว
นี่เป็นมื้อที่ดีที่สุดเลยล่ะ
เราเก็บอาหารไว้กินที่หลังได้ด้วยนะ ได้เวลาพักผ่อนแล้ว โอม
ฉันต้องหาที่นั่งหน่อยแล้วล่ะ หนาวจังเลยอ่ะ
โอเค ฉันจะทำผมให้เธอเอง ใครมากดกิ่งอีกแล้วเนี่ย เฮ้ยน้องจ๋า เฮ้ย มากอดกันหน่อยสิจ๊ะ
สวัสดีจ้า
Wow.
แมวตัวเนี้ยน่ารักจังเลยนะ
เธอก็น่ารักเหมือนกันนะ
เรากำลังทำพรมกันอยู่นะเธออยากจะช่วยกันหรือเปล่าจ๊ะ
Hmm.
ฉันช่วยตกแต่งมันได้นะ ระวังหน่อยล่ะ เฮ้ย นี่ของฉันนะ ฉันเอามาให้แมวต่างหากแล้ว ตามใจเธอก็แล้วกัน เธอใจดีแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่กันเนี่ย ฉันต้องการความช่วยเหลือด่วนเลย ถ้าไม่มีฉัน เธอคงทำอะไรไม่ได้หรอกนะ ฉันจะไปหาโบมาจากที่ไหนดีนะ
Hmm.
ก็อยู่ตรงนั้นไงเล่า เป็นคน perfect แบบนี้มันก็เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย แล้วเป็นคนรักสวยรักงามมันไม่เหนื่อยงั้นเหรอ นายพรานกำลังไล่ล่าพวกเราอยู่นะเธอเป็นอะไรไหม มาเถอะ เดี๋ยวฉันจะพาไปดูเอง นี่ฉันว่าน่าจะเป็นของนายนะจ๊ะ
นี่มันไม้เบสบอลอันโปรดของฉันนะ
เร็วเข้า เดี๋ยวเขาก็จับได้หรอก
นี่มันยังไม่จบหรอกนะ
เฮ้ยท่าทางพวกเราจะหนีพ้นแล้วล่ะ นี่คือที่อยู่ของพวกเธอนะจ๊ะ
ไม่เห็นจะมีอะไรเลยอะ
แล้วก็ไม่เห็นจะสบายเลยด้วย
แต่อย่างน้อยมันก็มีแสงไฟอยู่นะ
แบบนี้มันคงจะไม่พอหรอก
โอ้จริงด้วย
Oh.
งั้นพวกเรามาสร้างบ้านให้พวกเขากันหน่อยดีกว่าไอเดียนั้นเจ๋ง
ไอเดียนั้นเจ๋งไป
เจ๋งไปเลย
ไปเลยล่ะ
เลยล่ะ
ล่ะ
งั้นพวกเราไปทำงานกันเลย
มามาเดี๋ยวฉันช่วยเองนะ
พวกเราจะต้องใช้สมองของพวกเราเยอะๆหน่อยนะจ๊ะ
ว่าแต่นี่มันอะไรกันเนี่ย
นี่แหละที่เขาเรียกว่าผลงานชิ้นเอก
เธอคิดว่าไงอะเชยมากเลยอะ
จริงด้วยอะ
นี่มันใช่เวลามาทำเค้กหรือเปล่าเนี่ย
ฉันไม่ได้จะอบเค้กนะ ฉันกำลังจะระบายสีต่างหากแล้ว
ฉันอยากจะลองมากเลยอะ
มาสิ พวกเราก็ทำได้ดีอยู่นะ พวกเราลืมเรื่องที่สำคัญที่สุดไปเลยล่ะ
สวยจังเลยอะฉันชอบมันมากเลย
เย้
ฉันบอกแล้วว่าฉันจะกลับมา
เจ้ากระต่ายตัวนี้มันน่ารักมากเลยอะ
Oh.
ว่าแต่นี่มันอะไรกันนะ
Hmm.
เยี่ยมไปเลยล่ะ ฉันหมายถึงอิวไม่ต้องมายุ่งกับฉันเลยนะ ว้าว นี่มันเจ๋งมากเลย งั้นฉันขอก็แล้วกันนะ น่ารักขึ้นเยอะเลยล่ะ ฉันบอกแล้วว่าฉันทำได้
บ้านหลังนี้มันเจ๋งมากเลยแต่พวกเราต้องมาตกแต่งมันเพิ่มหน่อยแล้ว การขโมยมันเป็นเรื่องที่ไม่ดีนะคะพวกเราต้องขอเขาก่อนนะ
<sighs>
ฉันขโมยของของเธอมาน่ะ ฉันขอยืมหน่อยได้ไหม ได้สิจ๊ะ <laughs> เธอนี่เชื่อคนง่ายจริงๆเลยอะ
เธอนี่จริงๆเลยนะ
ช่วยฉันหน่อยได้ไหมล่ะ
ไม่เอาอ่ะเดี๋ยวฉันต้องไปออกแบบมันหน่อยแล้ว